สวัสดีครับผมบ่าวรุ่งมื้อนี้ผมกับทีมงานจะไป meeting คนรักวาวนะครับอยู่ที่อุบลบ่าวเจ๋งเพิ่นจัดมื้อนี้จะไปสี่คนนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่กับตากล้องผมจะมีวาววงเดือนอันนี้ซื้อกับบ่าวเจ๋งแล้วก็มีวาวเวียดนามซื้อกับทางคอมเมแล้วก็ญี่ปุ่นอีกวาวแม่ลูกสองเมตรสนุหวายแล้วก็หางใบตาลแล้วก็จะมีคนมักวาวเนี่ยมาร่วมโตกันหลายๆนะครับวาวแต่ละอาจารย์แต่ละอาจารย์มันก็สิเอามาปล่อยฟังเสียงสนุย่ำขับน้ำกันแล้วก็มีไฟแสงสีกางเต็นท์แคมปิ้งสังสรรค์กันนะครับเดี๋ยวเขาก็ไปเลยเดินทางไปเลยบ่าวรุ่งอีสานมักมวน
กันพ่อนะ หูแต่ว่าคือฮอดเจ้าจนเอามาฝัน น้ำกะแบ่งผมกะแบ่งกินข้าวกะกินน้ำกันจนไทบ้านเพิ่นเว้าว่าเฮาเป็นแฟน ตอนบังไฟแตกรู้สึกแปลกๆว่ามันต้องแม่นได้จับมือเจ้าแลนลบบังไฟไปนำกันตบตาไต่ห่มไม่หัวใจอ้ายไหวหวันอยากเปลี่ยนความสัมพันธ์ แต่ก็ยังบ่ทันได้เว้า สิมีโอกาสอีกบ่ที่ได้มาพ้อกันอีกจักเทื่ออ้ายสิเอาเวลาที่เหลือเพื่อเอ่ยคำว่าฮักเจ้าเคยสัญญากันไว้มาพ้อกันไหมหน้าฐานบังไฟมองเก่าเทื่อนี้สิเว้าขอให้เจ้ามาเป็นแฟนให้มีโอกาสในเด้อโลกภัยที่เจอต้องเศร้าสาให้บุญบังไฟได้เบิกฟ้าบูชาพญาแถน
อันนี้ผมจะมาเอาวาวก็เบาเจ๋งก่อนผมสั่งไว้นะครับเป็นแม่ลูกสองเมตรอ่ะเดี๋ยวเอามาข้างนอกก็ได้นี่นะครับผมสั่งไว้เดี๋ยวเอาไปเบิ้งทั้งผลติดสโนไว้ขนาดสองเมตรสูงท่วมหัวเลย เออ นี่
ตัวนี้ก็ใส่ใส่ใส่ขั้นธนูใบหวายอยู่ขั้นร้อยแปดสิบเซนเนาะ ครับใบหวาย
ร้อยแปดสิบเซน สีแสบตาให้กอเพราะว่าแท่นโตที่แล้วโตปีที่แล้วปีที่แล้วสองเมตรห้าสิบแทนไปแล้วมันมันพลาดมันคือกันนี่มันก็เลยหักตรงนี้เอามาดามมันก็เลยเสียศูนย์ก็เลยบ่ได้เล่นปีที่แล้วสองเมตรห้าสิบ ผมว่ามันใหญ่เกินไปมันจะดึงลำบากแน่จังหน่อย ก็เลยมาสั่งสองเมตรปีที่แล้วสั่งสองเมตรห้าสิบกับกับสั่งจอดครับ ก็เลยสั่งสองเมตรนี่ครับหางใบตาลนะครับอันนี้เพิ่นเฮ็ดแล้วให้จะโดนละครับแห้งพอดีเลยขึ้นไปแล้วมันจะปุ๊บปุ๊บปุ๊บสวยงามแล้วก็มีผู้เห็นน้ำผู้มัดปลายหาง
เชือกสายพานอาจจะใส่เบอร์
นี่เชือกสายพันธุ์
หนึ่งจุดห้า มิลแต่น้อยกว่านี้น่าจะได้
โอ้นี่เชือกสายพันธุ์เนาะ
เนี่ย
ครับผมถ้าผู้ใดสนใจ อยากสั่งนะครับแบบนี้ก็สามารถติดต่อได้ที่เบ้าเจ๋งนะครับ
ครับผมผ่านเพจบ่าวเจ๋งคนอุบลแล้วก็ Facebook แล้วก็ TikTok ก็ได้ครับบ่าวเจ๋งคนอุบลครับ
อันนี้ผมสั่งพิเศษเลยแต่ว่าปกติเพิ่นก็บ่ได้ขายดอกหางใบตาล
แม่นครับ
เอออันนี้สั่งให้ประเทศให้พิเศษแล้วก็สนุหวายผมสั่งให้ประเทศให้พิเศษก็คือปกติเพิ่นบ่ได้เฮ็ด
ครับผม แม่นครับ
เออ อันนี้คือผมอยากได้อยากได้เท่ๆสิ โอ้ยยังพาเดี๋ยวไปงาน meeting เลยแล้วกัน
ครับ
โอเค ครับตอนนี้เฮาก็ได้ฮอดแล้วนะครับนี่ข้างหน้านี่จะเป็นหม่องงานนะครับ จัด meeting นะครับโอ้พื้นที่กว้างนะครับ กว้างกว่าปีที่แล้วนะครับ <coughs> กว้างกว่าปีที่แล้ว นะ ปีนี้โอ้บรรยากาศดีแห้งนะครับ <coughs> คนหลาย บรรยากาศดีแห้ง บุรีรัมย์ก็มานะครับ ปีนี้จากทางบุรีรัมย์ก็มานะครับ สุดยอดสุดยอดสุดยอดนะครับ ตอนนี้ก็ยังเว้นอยู่พี่น้องคนยังมาบ่ทันได้หลายนะครับ แต่ว่านี่ในส่วนนี้ก็สิไว้แต่นั่งเบิ่งเบา <laughs> นั่งกิน
เราตากแดดบ่เป็นหยังหรอกเนาะเรื่อง
จองแน่ดิ
ตัวนี้ตากแดดบ่เป็นหยังหรอกเนาะ
บ่ ว่าเป็นหยังครับว่าเป็นหยังครับบ่เจ๋งจัดเต็มแห้งปีนี้ทีมงานทางบุรีรัมย์เป็นก็มานำครับ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าเอาไป ว่าวสวย ว่าวไฟเดี๋ยวกลางคืนพี่น้องสิได้เบิ่งนี่ตัวนี้ แสง ข้างบนนี่แบบย่างสวยเลย
บอกกันนะทีมงานสิเนี่ย
ทีมงานสะแงะนะครับทีมงานสะแงะ
งาม แย่งนะครับ
ทีมงานสะแงะ YouTube เนี่ยนักบุรีรัมย์ครับผม
ครับนี่ครับ
ถ้าผู้ใด
ฝากฝากฝากด้วยนะครับฝากติดตามนะครับ
ครับผม ถ้าผู้ใดเอ่ออยากเฮ็ดเบา
ครับ
เฮ็ดสนุหรือว่าอีหยังก็สามารถไปติดตามช่องเพิ่นได้นะครับ เพิ่นจะเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับสอนวาวสอนหยังนะครับ บุรีรัมย์จะเป็นวาวประมาณสองเมตรห้าสิบเนาะ สองเมตรห้าสิบใช่ไหมครับ
ประมาณสองเมตรสี่
สองเมตรสี่ ติดไฟ เดี๋ยวเบิ่งย่ำคำตัวหน่อยก็มีพี่น้องเบิ่งที่หลัง เอ่อทั้งคุณเพิ่นจะเน้นเอ่อวาด วาดไล่นะครับวาดไล่ศิลป์ ครับถ้าผู้ใดติดตามเอ่อ งานวาวบุรีรัมย์จะจะเห็นอยู่หรอกว่ามีการแข่งขันการวาดภาพการหนัง มาโอ้มากไกลแห้งกี่กิโลพี่จากโน่นมานี่ โอ้ยสองร้อยกว่าโล
สามสองร้อยสาม
ฮะ
น่าจะสองร้อยสามสิบกิโล
โอ้ยสองร้อยสามสิบกิโลมาหอดพี่
ใจรักครับใจรัก
ใจรักแห้งถ้าบ่มักอีหลีมาบ่ได้เด้นี่
มาด้วยใจเลยครับ
โอ้ยจัดสรรมาเลยมาจากไหนครับพี่ สวัสดีครับ
แต่ละเยี่ยครับ
นาเยีย
ครับ
นาเยียอำเภอนาเยียอุบล
แม่นครับ
โอ้ โอไกล โอ้เบา อันนี้จักเมตรครับตัวเงานี่ตัวใหญ่
สองเมตรห้าสิบ
สองเมตรห้าสิบ สองเมตรห้าสิบนี่สองตัวบ่ครับ
ครับสองตัวต่อทางครับ
ถ้าสองตัวถอดหาง แบบบ่ใส่หาง
แม่น
แม่ลูก
ไม่ดูผู้ใส่หาง
โอ้อันนี้ก็เป็นการลั่น
ครับ
มาเบิดเบิดนี่จักจักอันครับจัก
สี่ตัวครับไอ้
สี่โตครับผม ทีมงานมาจากคนครับ
มาก็เมียสองคนครับ
มากับเมียสองคนโอ้เอาผู้ใดสิเล่นให้สันให้เมียจับ
<laughs> ไว้ แต่ซิมงานไข่ดีไข่ท็อปอยู่นะครับ
โอ้ยนะครับมาใส่ว่ามัน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าสร้างทอมมี่
สวัสดีครับ
นี่เพิ่นก็ใส่คุยให้กัน
สวัสดีพี่น้องครับ
นี่
กำลังเตรียมของครับผม
คุยแบบที่ของผมเหรอผมสร้างให้เพิ่น นี่ นี่
นี่นี่นี่ฝากได้นี่ฝากได้นี่หลายตัวครับ
มีหลายตัวแต่ผู้ใดสนใจก็สามารถ ติดต่อเพิ่นได้ ว่ามาหลายมาทั้งเบิดจักตัวสร้างทอมมี่มานี่
โอ้ สิบบวกอยู่ครับคิดว่า
โอ้มาเป็นสิบเลย
อ่ะใส่ห้อไป
ใส่ได้บ่
ใส่ให้นะ
จัดไปเดี๋ยวใส่เดี๋ยวมันจะปล่อยก่อนเดี๋ยวจึงสิไปประกอบของผมเอาวาวเวียดนามขึ้นก่อนด้วยกันเอาเชือกไปใส่
ใส่แบบได้ยังไงโอ้ยเบิ่งนำนี่
โอ้ เดี๋ยวอันนี้ก็ใส่ทีมงานประกอบว่าว เวียดนามให้กันว่าเวียดนามใส่คุยให้กันเบิ่งเวียดนามของ
ติดตามเลยครับติดตามเลย
ฟังซ้ำนี่
โอ้ย
เอ้ยเดินมัดแค่นี้ซ้ำนี่ก็สิอยู่มั้งนี่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบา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 ไปครับ
บ่ใส่ถุงมือบ่อันนี้
ลืมอยู่ในรถ ฮะไก่โพดบ่เอาสัน
เอาเอาซ้ำนี่ว่าแต่เอ้า ไปแล้ว แม่นครับโอ้คุยมันหักมันก็เลยหมุน คุยคุยมันมันมันหลุดคุยมันหลุดคุยมันหลุด
คุยคุยมันหลบคุยมันหลบ มันบ่แน่นโอ้
คุยมันหลุดคุยมันหลุดเอาแมนมันใส่ โอ้
คือโลกเต็มนะครับ
เฮ้ย
ก็คือคือบังไฟนะครับกดกดนะครับต้องจับเข้าให้ได้นะครับท่านผู้ชม
คุยมันหลุดคุยมันหลุด คุยมันหลุดมันเลยบ่นิ่ง
เอาเดี๋ยวมาชมกันครับท่านผู้ชม
นั่นเห็นบ่นี่
โอ้
นี่คุยมันหลุดพี่น้องเนี่ย
ทำไมมันบ่ดังหรอก
มันจึงใส่นี่คุยมันหลุดคุยมันหลุดมันเลยบ่ดัง
โอ้ยหาหัว
มันไม่มันดีดีมันดีดีบันเดียวนี่
บอลหัวโอ้บ่ได้ล็อก
แก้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 
โอ้ยของแมน
บ่ได้ล็อกบ่ได้ล็อก
แก้มือไหม แก้มือไหมนะแบบง่ายๆถอดประกอบเอาไปเรียนใต้กระไดนะครับ
ครับ แม่นครับ
ตัวนี้นี่ก็เป็นการนำเข้าจากประเทศเวียดนามเนาะ
แม่นครับ
เวียดนาม
เวียดนามครับ คนก็เริ่มลงมาหลายแล้วครับ ลังลงมาเรื่อยๆมาหลายแล้ว ผมจะมาเอ่อสามโตนะครับว่าเวียดนามแล้วก็ ว่าววงเดือนแล้วก็ว่าวแม่ลูกที่ว่ามาเอากระเป๋าจริง รวมเป็นสาม ไปเวียดนามก่อน
อยากอยู่ดิเห็นว่ากันเลย
บ่ได้อยู่ให้เขาเบิ่งหลาย เอาเลย ไปก่อนแดนก่อน เอาละบ่ ฮะ
เอาเลยวะ
เอ้ย
เอาเลยเอาเลย
บอกเอา เอา อยู่บ่ล่ะ เชือกเชือกตะกล้องไปเอาเชือกนะตะกล้องตะกล้องไปเอาเชือกนะ เดี๋ยวให้น้องเขาเรียนนะครับ เอาเลยลงมาแล้ว เอา เออเออไป เออติดลมบนแล้วครับ แล่นช่วงไกล โอ้อยู่แล้วนะครับสวย นี่ครับเดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งของ หน้าเราเป็นใบ เป็นใบขวดพลาสติกแม่นบ่ครับ
ใบขวดพลาสติกครับ
ขวดอีหยังครับเฮ็ดมาจากขวดอีหยัง
คล้ายๆอันน้ำมันออโต้รูปนั่นนะครับ
โอ้
สองที่นะครับ
หัวมันนี่ก็เป็นไม้ไผ่บ่ครับนี่
เป็นครับเป็นไม้ไผ่ครับผ้าผ้าเอาครับ
ไผ่ใส่เทียน เดี๋ยวผมสิลองเบิ่ง
เอาเลยครับ
ขอลองหน่อยเด้อขึ้นขึ้นคางแล้วเท่าใดครับ
แม่นแม่น คืนคืนคางมันยาวครับ
ขึ้นคางมันยาวบ่ใส่เป็นแนวใดอ่ะ
เออแม่นตัวไหนขาวมันยาวเขาจะเขาจะคือเบิ้งครับ
โอ้
เขาคือเบิ้งก็ได้ คือเบิ้งปุ๊บคือเบิ้งพี่
อันนี้ขึ้นฟังไหนครับนี่
พี่อ่ะคืนทั้งพี่ครับแม่น
ขึ้นเทื่อเดียวเลยเป็นบ่ครับ
คืนเทีเดียวก็แล้วแข้งเบิ้งสักวันหนึ่ง
จัดแล้วครับจัดแล้วครับ
จัดจัดมือนิ่มๆครับนี่แน่น
นี่บ่
เอาอีกครับเอาอีกมัน
บ่ไม่จะพึ่งเอาเอาเอาเสียงนี่ก่อนเอาเสียงเอาเสียงนี่ก่อนว่านิ่มๆก่อนครับ
ลองมังกรเป็นบ่ โอ้
นิ่มๆก่อนครับ
เอาลองมังกร
นิ่มๆก่อนครับม้วนอยู่ม้วนอยู่บ่ต้องแห้งเด้อครับ
โอ้เป็นใบขวดนะครับ อ่าบ่แห้งก็ได้
นิ่มๆครับนิ่มๆแม่น
โอ้ยดังนิ่มเนาะ อันนี้อันนี้อันนี้ผู้เฒ่ามากผู้เฒ่ามาก
อีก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 คืนอีกน้อย
เอาขึ้นดีไหมครับ
บ่บ่ว่าแข้ง
ฮะ เอาแกงแห้งกันดิ เดี๋ยวซ้อมไว้ซ้อมลีลาไว้เดี๋ยวจะไปแข่งอันบุรีรัมย์ที่ไหน
มาที่นี่ก็เข่งอีกตอนหนึ่ง
โอ้ดัง
โอ้ยขนาดขึ้นหน่อยโอ้ดังดีดังดี
ดังดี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 
เข่งอีกตอนหนึ่งครับเข่งเข่งอีกเข่งอีก
ดังดีดังดีดังดี
ขัดขัดสมอลมแห้งก็จะแข่งกันดีบ่เอาฟังผลบ่ครับ
เออฟังไหนมันยาวนะครับนี่ครับแม่นแม่นเข่งอีกเข่งอีกตอนหนึ่งเบื้องบาดนี่ก็แข่งเบื้องมาอีกทีหนึ่ง
ฟังนี่เนาะ โอ
เพราะมันสิมันสิคนละเสียงแหละครับ
้ อ้าวเป็นขวดกับตังดีให้กันตัวนี้ โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด โอ้เมื่อย ไปแข่งกับเพื่อนบ่ได้หรอกเพื่อนแข่งแข่งเท่าละสองสามนาที โอ้ไหว ตอนนี้ของผมก็ อยู่ทั้งฝ่ายแล้วนะครับสองตัวเป็นวาววงเดือนกับวาวเวียดนามอีกตัวหนึ่งอันนั้นของทางข้อหมีนะครับผูกน้ำกันเลย ลักเดียวสามอันเลย แต่ว่ามันก็สิอยู่ทั้งไผ่ทั้งมันอยู่แล้วเนาะ พี่น้องอยากเบิ่งภาพมุมสูงสวยๆบ่ เบิ่งบ่ ถ้าอยากเบิ่งพร้อมแล้วไปเลย
แต่ว่าคือฮอดเจ้าจนเอามาฝัน น้ำกะแบ่งห่มกะแบ่งกินข้าวกะกินน้ำกันจนไทบ้านเพิ่นเว้าว่าเฮาเป็นแฟน ตอนบังไฟแตกรู้สึกแปลกๆว่ามันต้องแม่นได้จับมือเจ้าแลนลบบังไฟไปนำกันสบตาไต่ห่มไม่หัวใจอ้ายไหววันอยากเปลี่ยนความสัมพันธ์ แต่ก็ยังบ่ทันได้เว้า สิมีโอกาสอีกบ่ที่ได้มาพอกันอีกจักเทื่ออ้ายสิเอาเวลาที่เหลือเพื่อ
ตอนแรกว่ามัดสามแล้วยังว่าคักแล้ว รอบนี้หาเลยบาทนี่ เบิ่งหาสาย เว้าหาตัว <laughs> เดี๋ยวจะมาลุ้นน้ำกันว่าจะอยู่หอดเสาหรือบ่หอดถ้าอยู่หอดเสาก็จะได้เห็นภาพที่สวยอยู่หรอกครับผม
ว่าวว่าวหลักไอ้ที่อยู่หอสองว่าวหรือหลัก
ห่วยขันลักบ่อยู่บ่ก็บ่อยู่แล้วเนาะ <laughs> อันนี้ทางงานทีมงานบุรีรัมย์เพิ่นก็สิปล่อยแล้วนะครับ ตัวแรกของเพิ่นเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกัน
เรียบร้อยอีกแล้วข้างหุ่น หลุดวะ
กระตุกเบิ่งซื้อกระตุกเบิ่ง ตอนนี้เพิ่นก็ปล่อยวาวขึ้นหลายตัวแล้วนะครับผมแต่ละทีมงานแต่ละคนนะครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนี่แหละแมลงปล่อยขึ้นไปเบิดแล้วก็สิมาแบบ นั่งแบบ แก้หนาวกันอยู่นี่นะครับนี่ ครับทางเขามีอยู่นี่นะครับ วาวเพิ่นก็เหลือหลายตัวอยู่ดอกคุณ คุณยังเอาบ่ได้ขึ้นเดี๋ยวจังหน่อยจะขึ้นดึกๆวาวแม่ลูกผมกับบ่ทันได้ขึ้นด้วยกันที่ว่าเอามาจากเบาเจ๋งนะครับนี่นี่เบิ่งที่เราวาวดวงนี่เบิ่งคุณ จุฬาเห็นบ่ ส่วนเป็นสีต่างหากแบบไฟไฟแบบเป็นรูปแบบจุฬาเลยนะ โอ้ คืนนี้น่าจะอยู่เด็กอยู่ดอกเบิ่งวาวเบิ่งหยังเล่นไปนะครับ เป็นการ ร่วมกลุ่มคนมักวาวทางจังหวัดอุบลนะครับ ก็มาหลายจังหวัดอยู่บุรีรัมย์ก็มานี่มาเบิ่งวาวไฟติดไฟของทีมงาน ทางนี้นะครับ ทีมงานบุรีรัมย์มาเองนะครับ มาเบิ่งวาว แม่ลูก
ต๊อกต๊อกดึงดึงให้ให้พี่
อันนี้เป็นว่าว
ดึงออกมาข้างนอกไว้
แอกพัฒนานะครับ ที่ที่เป็นแข่งขันอยู่งานบุรีรัมย์มาละนะครับกระดาษจากญี่ปุ่นใช่ไหมพี่
ใช่ครับมาจากสั่งมาจากญี่ปุ่นครับ
นี่กระดาษจากญี่ปุ่นมันจะสวยนะครับสวยกว่าใบตาลเพิ่นว่าเด้ถ้ามันถึกแดด นะ
สั่งสั่งได้ครับกระดาษก็มี
โอ้สั่งได้ครับพี่
ครับ
โอ้
ผมขายขายกระดาษตัวนี้อยู่ครับ
โอ้ขายขายอยู่ใช่ไหมครับพี่ถ้าถ้า
หน้างานนี้ครับ
ถ้าถ้าสนใจติดต่อได้ทางไหนครับ
เบอร์โทรก็ได้หรือว่า
อ่านี่นี่นี่ครับเนี่ย
ตั้งตั้งให้ตั้งให้ฟังไทย
อันนี้นะครับ
เดี๋ยวมากับเสื้อก็ได้ดูกับเสื้อก็ได้เนี่ย
ครับ
นี่ตัวว่าว
นี่ครับ YouTube เนี่ยนัดบุรีรัมย์ครับผมเบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า เก้า ห้า สาม หก สองนะครับถ้าสนใจก็สั่งได้นะครับอันนี้เป็นเป็นกระดาษญี่ปุ่นนะครับ นี่ เป็นไปกับสี เหลี่ยมแพบๆคล้ายๆหางใบตาลแต่ว่าตัวนี้สวยกว่าใบตาลเพิ่นว่าเด้
เตรียมขึ้นแล้วนะครับ ทีมงานสแงะนะครับ
พอดีมีน้อง เอฟ ซี หูจักมักบังไฟพร้อมมักวาวพร้อมคือกันเลยเคยไปเอาหางเวลำปอพร้อมว่าสั่น แล้วก็บ้านอยู่ในเมืองพอดีพ่อใหญ่พามามักเล่นวาวคือกันแล้วก็มาขอแบบว่า ขอแบบอันนี้เลยบ่ได้แค่คอมเมนต์ขอมาขอเลยว่าอยากให้เฮ็ดอยากให้เฮ็ดหยังก็
เฮ็ดวาวจุฬาแข่งกับไอ้ลงแพ้กินบักลิ้นฟ้า
เอ้ย เฮ็ดวาวจุฬาแข่งกับไอ้ลงแพ้กินเบิกเดฟ้าว่าสั่นนี่ขนาดจักเส้นจักเมตร
เมตรห้าสิบ
เมตรห้าสิบ โอ้ อ่าซื้อหยังหนูซื้อหยังตัวซื้อหยัง
ปุนครับ
ฮะ
ปุนครับ
ซื้อปุ่น คิดว่าผู้ใดจะชนะ
คิดว่า บอลุง
บ่าวลุงแม่นบ่อันคลิปแข่งเบาเวียดนามเฮ็ดได้เบิ่งบ่
ได้เบิ่ง
ผู้ใดชนะ
อันบอลุงชนะ
โอ้ย เอฟ ซี ตัวจริงอีหลีสุดยอดสุดยอดสุดยอดโอเคโอเคเดี๋ยวจัดให้โอเคเมตรห้าสิบเบ้าจุฬาแข่งกัน
คอยย้อนเสือกวาวก่อนมัน
แขนเบิ่งบั้งไฟแสนนำกัน
ครับตอนนี้เกิดปัญหานะครับวาล์วเวียดนามของผมอ่าหลุดนะครับขาดนะครับเดี๋ยว คุณเสาเสือกเมืองว่าบ่หูว่ามันขาดช่วงไหนนะ รู้สึกว่าจะขาดช่วง เดี๋ยวนะ
ดังครับ จังไรก็ครับ
ขาดกลาง โอ้ขาดกลาง เสื้อขาดนะครับ นี่แต่ว่ามันคือ
ลูกพี่มีห้อยมันเป็นห้อยสีเด้
ห้อยสีบ่
ห้อยสีนะนี่
สีกันสีกับเสือกตัวอื่น
แม่น
อืม
ตรงนี้ตัวสี
ครับ
นี่ห้อยสีนี่
อืมครับ
คันบ่สีมันบ่ขาดหรอก
แมนอยู่อ่าเกิดเหตุ อ่า
ห้อยสี
เชือกสีกัน อันนี้ขาดนะครับ ว่าเวียดนามของผมหลุดนะครับแต่ว่า เดี๋ยวทีมงานยังไปหาเบิ่งบูว่ามันจะตกไกลขนาดใดนะครับ ผมว่าจะล่องปล่อยวาว สองเมตรนะครับแล้วก็หางใบตาล ครับ อันนี้สนุไหวขั้นเมตรแปดสิบนะครับของเบาจริงเดี๋ยวผมจะล่องแกงมันก่อนว่ามันดังดีบ่ล่องมันก่อน นี่เราก็ขึ้นอีกบ่ อุ้ย เอาคือเวียนเดี๋ยวเดี๋ยว เอาขึ้นดีแล้วเนาะ ข้างไหนขึ้นเนาะ ข้างที่ขึ้นเอา เมื่อหันเอาขึ้นเทื่อเดียวเอาขึ้นดีก่อนเทื่อ
เอาจ้อยมันเสียไปตามยางไปให้กูอยู่
เดี๋ยวเด้อ
กูบอกเราว่า
บอกเราเดี๋ยวนะ
กับมัน
นี่แล้วก็
มันกับมันเสียมันจูอยู่
อ่านี่
ได้ว่าบ่คือ
เนาะครับเนาะ
บอกไปเสีย
เอาลองมาอีกก่อนเทื่อนึง
ไหนเบิดนี่เก็บว่า
ครับเราเวียดนามขาดไปนะครับทีมงานไปตามก็ถือว่าโชคดีนะครับทีมงานเก็บได้นะครับทีมงานว่ามาบอกว่าเห็นเสือกแล้วตามเสือกไป แบบสุดยอดบ่ข้างก็ไม่เกือบข้างกกใหม่ว่าสันทีมงานว่ามาบอกถือว่าโชคดีอยู่นะครับนึกว่าจะแบบตามบ่ได้แล้วนะครับถ้าตามบ่ได้ขึ้นนี่ก็สิเอาโดรนนำไปเบิ่งนะครับโอ้ถือว่าโชคดีอยู่นะครับเดี๋ยวก็สิปล่อยวาวหางใบตาล ทิมไว้นะครับยามเช้าจังมาเบิ่งน้ำกันว่าสิเหลือจักดวงนะครับ ทีมงานเลาะเล่นกินกันมาให้กันครับทุกคน อยู่ตะเล่ไปดอกสองบังสามบังตะเล่เท่านี้เนี่ย เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำเพิ่น
โอ้ยเบาหนุ่มมา
เบิดเราบ่เบิดเราบ่ครับเบิดเราบ่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
แม่ว่าสิมาจูดน้ำเพิ่นอยู่
มาเปิดงานในเพิ่นครับสามดอก
สามดอกนึงบ่ว่าสิมาจูดตะเล่น้ำเพิ่นบ่ทันซ้ำ
มันเบิด
สามดอก ครับเดี๋ยวเอจะสิปล่อยวาวที่เอากระเป๋าเจ๋งนะครับเป็นการล่องเลยนะครับล่องขึ้นนี่แหละหางใบตาลนี่เอาเซน้ำไปก่อนนะครับเพื่อที่จะบ่ให้มันกรอบเกินไป เซน้ำไปก่อน เดี๋ยวจะให้พ่อเจ๋งล่องล่องแรงน้ำเสากับจังเบิ้งน้ำกันว่ามันจะเหลือหรือบ่เหลืออยู่ครบหรือบ่ครบ
มีคนไล่ไปสองช่วงพอดีเลย
คอยละคอยไล่ไฟ
ไอ้ผู้ใดสีแลนครับ ผมจะปล่อยให้ก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมงานให้ก็ได้
นี่นะ
เออให้เจ๊งแลนเนาะ
เจ้าของเพิ่นเดี๋ยวจะ
ระวังของไปให้ไกลสุดเด้อ
เดี๋ยวอันนี้อ่ามันมืดอาจจะถ่ายบ่เห็นพี่น้องเดี๋ยวจังได๋ก็ขอตัดซ้ำนี้ก่อนแล้วกันนะเพราะว่าเพื่อก็ ชาร์จบ่ทันนะครับครับตอนนี้อาจจะให้เบาเจ๋งล่องให้นะครับทีมงานก็ไปปล่อยให้อยู่ทั้งคนคือจะบ่ได้ตามไปถ่ายเพราะว่าไฟซองนี่บ่มีนะครับแต่จะถ่าเบิ่งอยู่นี่ล่ะว่าจะอยู่หรือบ่อยู่นะครับตอนนี้ก็อ่าอยู่นะครับแล่นรอบเดียวอยู่เลยลมแห้งขึ้นสั้นพร้อม
ยังบ่ได้ลองจักเทื่อได้นี่จับไปเด้อ
แล่นเทื่อเดียวอยู่เลยจะหางจะอยู่ครบหรือบ่ครบนะครับ หางใบตาลนะครับย่ามเช้าถ้าอยู่ครบก็แสดงว่า สุดยอดแล้วก็ มันจะสวยนํนะหางใบตาล
ได้มัดไว้บ่
เฮ้ยไม่ดีนะมันมันอีกจะครบก็ได้ เดี๋ยวขอสัมผัสจังหน่อยในบ้าจัง ลองดึงมือ อุ้ย อุ้ยบ่ไหวบ่ไหวถ้ามือเปล่าเนี่ยบ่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 หนาเล่นนะบ่หนาเล่น มือเปล่าบ่ได้ต้องใส่ถุงมือเล่นโอ้ว่าวแม่ลูกสองเมตร ขอแค่หอดเศร้าขอแค่อย่าขาดกับพ่อพอแล้ว ถ้าขาดรุดนี่ก็แบบโอ้ยตามหาอย่างเนี่ยเลย ดีๆนะ ขอแค่หอดย่ามเศร้าอย่าขาดกับพ่อแล้วนะ สิได้เบิ่งภาพหางใบตาลสวยๆนำกัน นะครับครับตอนนี้ทีมงานก็ได้เอาวาวเวียดนามขึ้นอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ ห้าทุ่มกว่าผมก็ บ่ไหวแล้วเนื่องจาก สัตว์บักสองเศร้าไปหลายก็รู้สึกว่าวิงเวียนหัวในจังหน่อยเดี๋ยวขออนุญาตนอนก่อนนะครับเดี๋ยวผมก็จะขอตัวนอนก่อนครับผมอ่ามื้ออื่นเช้าพ้อกันนะครับมาเบิ่งวาวน้ำกันย่ำเช้าว่าจะเหลือจักโตครับผม นอนรถให้ทีมงานนอนทางนอกครับผมขอตัวนอนก่อนนะ เอ่อครับสวัสดีตอนเช้าอีกมื้อนึง ตอนนี้ วาวกับสอดแจ้งหลายดวงนะครับ บนฝ่าตอนนี้น่าจะเหลืออยู่ประมาณสิบกว่าอยู่นะครับ แล้วก็ คนก็เริ่มกลับบ้านหลายหลายคนแล้วนะครับ อ่าของผมก็อยู่ทั้งสองอีกดวงหนึ่งก็เป็นขอความร่วมมือให้เอาลงวาวเวียดนามคุยนะมันดังแห้งว่าซั่นนี่ <laughs> เพิ่นก็ดึงลงให้อันนั้นก็เหลือสองห้องที่ว่าซื้อกับเบาจริงแล้วก็กับไอ้เบาวงเดือนฝ่าเหลือจักดวงเนาะตอนนี้โอ้พูดถึงดีก็มี
สิบไม่สิบสี่สิบห้าครับ
ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนับเบิ่งสิบหกดวงเหลือสิบหกดวงนะครับ ว่าสองห้องของผมพุ่นนะอันไกลๆพุ่นเดี๋ยวเดี๋ยวสิไปดึงมาผมเอาไปผูกอยู่ไกลกว่าหมู่เพราะว่าย่านมันออกกันขึ้นวาวมันหลายไปเอาวาวดวงมาผีกัน เดี๋ยวลงคือกันล่ะเดี๋ยวนี้ก่อนสิเอาลงก็ว่าสิ เดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นโดรน เบิ่งภาพมุมสูงก่อนเดี๋ยวไปเบิ่งภาพมุมสูงกันเลยครับพี่น้อง
มวนมันจังแม่นคงสิดีถ้าได้มีเจ้ามาควงแขนเบิ่งบั้งไฟแสนนำกัน สิมีโอกาสอีกบ่ที่ได้มาพ้อกันอีกจักเทื่ออ้ายสิเอาเวลาที่เหลือเพื่อเอ่ยคำว่าฮักเจ้า เคยสัญญากันไว้มาพ้อกันไหมหน้าฐานบั้งไฟมองเก่าเทื่อนี้สิเว้าขอให้เจ้ามาเป็นแฟน ให้มีโอกาสเนี่ยเด้อโลกภัยที่เจอต้องเศร้าอุตาให้บุญบั้งไฟได้เบิกฟ้าบูชาพญาแถน
ตอนนี้ผมจะเอาวาล์วลงแล้วนะครับเอาลงทั้งเบิดก่อน เอาลงทั้งเบิดแล้วก็สิเตรียมตัวตัวกลับ กลับไปสอบจังหน่อย
เป็นเวลาสามปีละเดนอลาที่เฮาว่าเทื่อหน้ามาพ้อกันไหม ตั้งแต่งานบุญบั้งไฟอยู่คอวังยังจำได้เจ้ากับอายนั่งเบิ่งบั้งไฟนำกันบ่ฮู้ว่าโดนปานใดสิได้พ้อหน้า ฮู้แต่ว่าคิดฮอดเจ้าจนเอามาฝัน น้ำกะแบ่งผมกะแบ่งกินข้าวกะกินน้ำกันจนไทบ้านเพิ่นบอกว่าเฮาเป็นแฟน
ครับตอนนี้ผมก็ให้ทีมงานดึงวาล์ว แม่ลูกหางใบตาลลงนะครับเบิ้งนี่ครับนี่หางเง่าย่างสวยเลย แต่ว่า จะจับเข้าได้บ่มาลุ้นกันนะครับ เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อู้หาง เล่นครับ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  เล่นครับเล่นครับ จับได้ป่ะจับพ่อได้ป่ะโอ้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  มาตรฐานมาตรฐาน หางใบตาลโอ้เงา เงาประมาณ อุ้ยประมาณสามสิบเมตรได้คุณบ่ สามสิบเมตรได้นะ หางใบตาล เบิ่งการต่อ
สำหรับนะครับหางใบตาล
โอ้ตัวแบบคอทีข้างบนคอที
สร้างหางใบตาลนะครับ
ครับเอเดี๋ยวจะเอาวาล์วหางใบตาลขึ้นอีกรอบนะครับเพราะว่าแดดเริ่มออกแล้วแดดส่องมันสีแบบเหลี่ยมแผลบๆๆสวยนะครับแล้วก็ ตัวนี้บ่ท่านได้เบิ่งภาพมุมสวยๆนะข้างบนนะครับเดี๋ยวจะให้ทีมงานบินโดรนขึ้นไปถ่ายเบิ่งนำ
ไปไปไป
สวยงามว่ะ
นั่งเบิ่งบั้งไฟนำกันบ่ฮู้ว่าโดนปานใดสิได้พ้อหน้า ฮู้แต่ว่าคิดฮอดเจ้าจนเอามาฝัน น้ำกะแบ่งห่มกะแบ่งกินข้าวกะกินนำกันจนไทบ้านเพิ่นเว้าว่าเฮาเป็นแฟน ตอนบั้งไฟแตกรู้สึกแปลกๆว่ามันต้องแม่นได้จับมือเจ้าแล่นหลบบั้งไฟไปนำกันสบตาไต่ห่มไม่หัวใจอ้ายไหวหวั่นอยากเปลี่ยนความสัมพันธ์ แต่ก็ยังบ่ทันได้เว้า สิมีโอกาสอีกบ่ที่ได้มาพ้อกันอีกจักเทื่ออ้ายสิเอาเวลาที่เหลือเพื่อเอ่ยคำว่าฮักเจ้า เคยสัญญากันไว้มาพ้อกันไหมหน้าฐานบั้งไฟมองเก่าเทื่อนี้สิเว้าขอให้เจ้ามาเป็นแฟน ให้มีโอกาสในเด้อโลกภัยที่เจอต้องเศร้าอุตาให้บุญบั้งไฟได้เบิกฟ้าบูชาพญาแถน
กุหลาบในหาง
ครับ อันนี้ลมทึ่งมันก็บ่ดีจักหน่อยก็ได้เฝ้าลงเนาะ ก็เห็นภาพมุมสูงหน่อยนึง
กลางวันมันไม่ค่อยมีลมหรอกลมไม่เสมอ
ครับ
หนึ่งสองสาม
ก็ ตอนนี้ก็ แปดโมงกว่าเก้าโมงละ ทีมงานบุรีรัมย์เพิ่นก็สิเตรียม เอ่อกลับบ้านทีมงานทั้ง รอเด่นกินหรือว่า ผู้ใดก็สิเตรียมกลับบ้านเบิดแล้วนะครับ ก็สำหรับ คลิปทริปเอ่อ meeting ว่าวของว่าวเจ๋งปีนี้ก็ ประมาณนี้นะครับรายละเอียดอาจจะถ่ายบ่หลายปานใด <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนด้วยครับผมสวัสดีครับ หลังจากนี้ก็จะไปถ่ายรูปกับทีมงานเบาเจ๋งทีมงาน บุรีรัมย์เพิ่นมานะครับ
เจอต้องเศร้าตาให้บุญบั้งไฟได้เบิกฟ้าบูชาพญาแถนคิดฮอดบรรยากาศคิดฮอดพี่น้องมันต้องได้ม่วนมันจังแม่นคงสิดีถ้าได้มีเจ้ามาควงแขนเบิ่งบั้งไฟแสนนำกัน สิมีโอกาสอีกบ่